อันนี้หนูพีจะทำอะไรครับ
แกะดูว่าเป็นไดโนเสาร์
ใช่หรือเปล่าสั่งซื้อจากไหน
ตัดอาคาร่าค่ะ
อ่า มาเริ่มแกะกัน
แกะแกะแกะ แกะให้ดูหน่อย
อนุพี่แกะเองครับ ลองแกะดู
อืม
ค่อยๆฉีกเลยครับลูก ค่อยๆฉีก มันจะเป็นตัวอะไรเนาะ หนูพี่ก็เป็นตัวอะไรลูก
แกะหน่อยครับป๊า
อ่าหนูพี่แกะ อ่าแกะด้วยกัน แกะหนูพี่นั่งลง เดี๋ยวแกะด้วยกัน อ่าช่วยกันดึง หนูพี่ดึงฝั่งนั้นครับ
อื
อ่าไปจะดึงฝั่งนี้นะครับ
ม อื
ดึง หนูพี่ดึงแรง
ม
ดึงแรง อ่า ออกแล้ว หนูพี่ดึงนี่ออกแรงๆอีก หนูพี่ออกแรง อึ๊บ ดึง อึ๊บ อึ๊บ อ่า เริ่มออกแล้ว หนูพี่ดึงอีกทีครับ อ่า หนูพี่ดึงนี่ครับ ดึงครับ มันจะคือตัวอะไรเนาะ หนูพี่อยากได้เป็นตัวอะไรเอ่ย
เออนะนี่
จับจับจับแน่นๆก่อนครับ จับแน่นๆเดี๋ยวป๊าช่วยดึง ไหนดึง หนูพี่จับท้ายๆแน่นๆเนี่ย จับตรงนี้แน่นๆเดี๋ยวป๊าดึงนะ อ่ะหนูพี่ดึงไปฝั่งโน้น จับสองมือเลยครับ จับสองมือลูก จับสองมือหนึ่งสองอึ๊บ ดึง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 อีกอ่า ออกแล้ว มันคืออะไรเนาะ หนูพี่ รอมานานเลยนะ ตัวนี้ใช่ปะ มันคืออะไรเอ่ย มาลุ้นกันเลยมันคืออะไร มันคืออะไรลูก
ไดโนเสาร์
ตัวอะไรเอ่ย
โมโนโซลัสเย้
โอ
โอ้ย
ไปแค่นะ
ปลาอะไรครับ
ไปแค่นะ
มันอยู่ในไหน มันอยู่ในไหน เราดูหนังเรื่องอะไรกัน มันอยู่ในเรื่องอะไรครับ
ออกไหม
มันอยู่ในเรื่องไหนลูก มันอยู่ในเรื่องไหน
ได้สิบวอค่ะ
โอ้โห จะรู้สึกว่า
ได้แกะหน่อยครับ
ฮะ
แกะ
ดีใจไหมครับตัวนี้
ดี
กี่วันครับเนี่ยเราเราสั่งกันกี่วันถึงได้ของ
ใจค่ะ สองวัน
สองวันที่ไหน เดี๋ยวพี่นับนี่ตั้งแต่วันไหน
หนึ่งสองสามสี่ นี่แกะหน่อย
สี่วัน สี่วันได้ของอ่ะ ไม่ใช่นะ เราซื้อกันวันที่สิบสองเดือนสิบสองนะ
ป๊าป๊าแกะหน่อยค่ะ
ประมาณห้าวันได้สินค้านะครับ โมโมซาซอรัสนะ ตอนนี้หนูพีจะให้แกะโมโมซาซอรัสกันนะ
มามาค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของเจ้าโมโมซาซอรัสนะครับไดโนเสาร์ที่เป็นจระเข้พัน่ธุ์ใต้น้ำ
อะไรนี กัดไหมอ่ะกัดไหมเนี่ยจะโดนกัดไหมเนี่ย
เอามาแกะโมโมซาซอรัสกันเร็วแกะก่อน
โมโนซาโทรัส
แกะกันมาดูกัน เจ้าโมโมซาซอรัสไหนป้าป้าขอดูก่อน อ้าว นี่ไง อาปากได้ด้วย โอ้โห
อ่าเหมือนตัวนี้เยอะไหม
มันจะไปกัดใครต้องเอาน้ำ มันต้องเล่นอยู่ในน้ำใช่นี่เจ้าโมโมซาซอรัสไหนไหนไหนป้าป้าดูกัน
หนูพี่
โอ้โห มีหางด้วย
หนูพี่ถือหน่อยแบบว่า
อ่าเดี๋ยวพี่ถูกอ่าเดี๋ยวพี่โชว์โชว์ให้ดูหน่อยครับ โมโมซาซอรัส
อ่า
โอ้โห ตอนนี้ได้ไดโนเสาร์เต็มบ้านเลย ตอนนี้หนูพี่ มีกี่ตัวครับเนี่ย
หนึ่งสองสาม
อันนี้ตัวที่ขวามือชื่อ ตัวซ้ายมือชื่ออะไร
ตัวไหน
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ ตัวนี้ชื่ออะไร
เจ้าวัว
เจ้าวัวชื่ออะไรครับ
ว้า ตายเลย
เจ้าวัวชื่ออะไรลูก
อินโนมินัสเด
อินโนมินัสใช่ไหม
ใช่
อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะชื่ออะไรลูก ตัวนี้
เจ้าวัวตัวสีแดง
อ่าเจ้าวัวตัวสีแดง
ไม่ไม่บอกมาบอกว่าหนูมีชื่อแล้วใหม่
อ่า ล่าสุดตัวใหม่ชื่ออะไร เจ้าชื่อตัวอะไร
โบโลโซลัส
โมโนซอรัสเป็นไดโนเสาร์ที่อยู่ในไหนลูก
ไอ้นะบ้า
ในน้ำชอบกินอะไร
กินคน
กินคนด้วย
นี่ไงปากลึกไหม
อ๋อ ไหนไหนปากลึกไหมไหนซูมดูดิ โอ้โห ปากลึกมาก ตัวนี้หนูพีรอตั้งห้าวันนะ ก่อนไดโนเสาร์จะมาลูกเนาะ
ขอบคุณป๊าป๊ายังก่อนครับป๊า
หมดยางหมดยางตอนนี้เดี๋ยวมาลุ้นกัน
ยังไม่หมดนี่ไง
เอาเอารถไปทำแม่ลูก
ไปฉันไป
โอเค อันนี้นะครับ เราก็มาลุ้นไดโนเสาร์ของน้องพีพีเสร็จกันละเจ้าโมโมซาซอรัส
ป๊าดูมาโนโซลาที่
โอเคคลิปนี้ก็จบ บ๊ายบายกันนะครับ